Happy Birthday Lazada ครบรอบ 9 ปีค่ะ เบลก็ขอให้ Lazada นะคะ มีแคมเปญแล้วก็ส่วนลดดีๆ มาให้พวกเราช็อปกันเยอะๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Lazada ครบรอบ 9 ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้ปีนี้ครับ เป็นปีที่ดีมากๆอีกปีหนึ่งของ Lazada นะครับ แล้วก็ขอให้อยู่สร้างความสุขให้กับทุกคนต่อไปนานๆเลยนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
ข้อผิดไปหนึ่งตอนนี้ถูกไปแล้ว5ข้อต้องการอีก4ข้อเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
เบลล่าเชิญต่อเลยครับ
ของเบลของขวัญเบอร์7แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
สำหรับของขวัญเบอร์7เบลขอเลือกเป็น นี่เลยดีกว่าโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno 5 ค่ะ
โอ้เขาบอกว่ารุ่นนี้ดีด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
พรีเซนเตอร์ก็สวยมาก
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหน่ารัก่มากน่ารัก
ใช
ใช่ใช่ไม่มีใครเหมาะกว่านี้อีกแล้ว
มาก ครับผม ครับผม
แต่ถ้าดีเนี่ยก็คือมีโบกับแจ๊สเนี่ยไปซ้อนอยู่ในโฆษณาตัวนั้นก็น่าจะดี
อ๋อ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเบลขอเลือกเป็นหน้าต่างแบบ
โอเคโอเค
ครับผมไปแล้ว
เลือกเลยดีกว่าเราพลังเรามาแล้ว
ฮะ
เบลว่าเบอร์1ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เขาเหมือนแบบกำลังแบบ
ชัวร์หรือเปล่า เหรอ
say hello อยู่แบบว่า
เหรอ เขาไม่ได้แบบเหมือนเช็คเสียงเปล่าเหมือนกำลังแบบซ้อมอะไรร้องเพลงอะไรอยู่เปล่า
อ่า
ไม่นะเหมือนแบบมือแบบมีแบบถืออยู่อย่างเงี้ยใช่
นี่ อ๋อเหรอ